ผู้เดินสารทราบที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโปง ทางขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถสดและมัตตะวังอันตลาขณะขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดเกีอยวจของภาราของท่านได้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอดเที่ยวสถานีบ้านโป่งขากขลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262 ผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณใบใหญ่ขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายไร้แรงได้ค่ะขบวนรถเคลื่อนที่เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมชนหนองปลาดุกสถานีสอปากามสถานีช่งไปเหลือเป็นสถานีต่อไปค่ะสถานีบ้านโป่งประจำการรถไป แม่ทายขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสให้บริการทา่ดีขอขอบคุณค่ะ